เออ ให้แม่แหวกมานี่โผล่หน้ามาแล้วก็ออกมาว่ากับพี่เสียไวไวเรียกพวกผู้ชายมาเกริ่นเนี่ยสะออกเพราะพริ้งก็ฟังฟังมันยังริง เลไรพี่ก็มอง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 ดูนวลน้องมองไปข้างในผู้ชายเกริ่นข้างนอกออกมาเสียทีไม่อย่ามานั่งคลำเวทีอยู่ทำไม ชายเกริ่นข้างนอกออกมาเสียทีแม่อย่ามัวรำลีตะละวารำไร ว่าสวยจริงหนอหล่อก็จริงหนา มองดูหน้าตาก็น่ารักใครแม่น่ารักน่าชมแม่น่านิยมยิ่งแม่งามเฉิดเพลิดพริ้งเนื้อผ่องน้ำไผ่ดูบุคลิกไม่เลวแม่ช่วงเอวช่วงอกคิ้วดำผมดกก็ลงมาปลกไหลแม่ก็งาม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 อยากจะขอท้าบทามนี่อยากจะถามไทยมีผัวแล้วหรือยังหรือ
อะไรแล้วมาถามหนูมีผัว
โอ้ย
พูดไม่พอเลยอะ
เขาก็เรียกโบราณเขาก็เรียกกันแบบเนี้ยถามมีผัวหรือยัง
ก็จริงของลุงต่อยเขาโบราณเนี่ยเขาถามเฮ้ยหนูเองมีผัวหรือยัง
เอาแบบเก่าไง
แต่สมัยใหม่รุ่นใหม่นี้ก็ยกย่องเขาหน่อยนึงอย่าถามสาวๆเนี่ยถามเขาว่ามีแฟนหรือยังอย่าไปถามมีผัวมันไม่ดูไม่ฟังไม่น่าดูนะไม่น่าฟัง ถ้าจะถามผัวอย่าไปถามเด็กถามพี่
อ๋อถามผัวถามพี่
จ้า
มีผัวแล้วหรือยังห้าคนเชียวเหรอ
มีผัวหรือยังพี่ยกมานี่ก็ห้าดิ
ต้องตายด้วย
ไม่มี
ไม่คิดว่าจะกดผิดเอาใหม่
ขอโทษ
ลุงหวังบอกมือเป็นสื่อคำพูดครับผมอ่า ต้องตายด้วย มีผัวแล้วหรือยัง นับไม่ถ้วนเลยเหรอ
มือไม่สื่อคำพูดใช่ไหม จำไม่ได้บอกเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง
ไม่เอานะ ไม่มี
มีผัวแล้วหรือยังหรือกำลังเป็นสาวบอกให้รู้เรื่องราวหน่อยนะเป็นไรอยากจะได้เป็นคู่อยากจะไปสู่ขอจะต้องการเรือนหอฉันก็จะปลูกให้เอาเรือนหอสักกี่ห้องเงินทองที่ช่างฉันเป็นคนมั่งคั่งแต่ฉันไม่บอกใครฉันเป็นลูกตาปาหลานก็ตาแปะว่าเงินทองเยอะแยะ ผมไปมีเงินเป็นปึกนะให้แม่นึกเอาไม่เชื่อมาคลำกระเป๋าดูก็ได้
น้อยแม่ไม่ มึงมึงเอามั่งมึงเอามั่ง
พี่มาธุระกันที่ตรงนี้จะไม่เลยไปที่ ตรงไหนพี่เอารักมาเกยแล้วพี่เอาเคยมาฝากไม่เชื่อเรื่องยุ่งยากเธอไม่ต้องห่วงใยพี่จะลองท้าบทามถามดูสักทีว่ารับสมัครสามีกันบ้างไหม
เอชา เอชา
หาคู่หาคู่
ชา ชาชาหน่อยแม่
เอ้ยว่าพี่มาทาบทามถามดูสักทีว่ารับสมัครสามี กันบ้างไหมให้พอขึ้นมาพำนักอย่าได้ชักช้า
อาป่องแม่ป่อง อาแม่
อาชาคุณเอาแม่ขนุนนั้น
กระทุ้งเขาเรียกกระทุ้งจังหวะไงอ่ะ
กระทุ้งเหรอ
เอ
ทำไมต้องกระทุ้งหนูล่ะ
อ ก็อย่าไปเถียงเขา
โบราณ เออ
คุณตามพ่อเขาเออลุงหวังว่างี้แหละเพราะ
มีกระทุ้งจังหวะเขา
มันนะนะ
กระทุ้งจังหวะต่อยเอ้ยกระทุ้งจังหวะนะใช่เวลาผู้หญิงร้องต้องกระทุ้งจังหวะแต่ว่าเด็กใหม่อย่าไปกระทุ้งมันเดี๋ยวมันพลาดจังหวะถ้าจะกระทุ้งนะเวลาฉันจะร้องนี่กระทุ้งล่วงหน้าไปเลย
อ๋อเป็นคนไม่จังหวะ
ตามไป
เอาละรู้ว่านี่เป็นคนไม่จังหวะ
มีกระทุ้งล่วงหน้าเลยเหรอลูกไม่รอเลยเหรอ
เพราะคนไม่จังหวะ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 
ให้นำไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวตั้งเข้ากันเอง
โอ้
ไม่จังหวะ
คนจังหวะแม่นแม่
จังหวะแม่น
ไม่อยู่กับป่ามาตั้งห้าสิบเอ็ดปีอ่ะ
เอ้ยพี่มาทาบทามถามดูสักทีว่ารับสมัครสามี กันบ้างไหมให้พอขึ้นมาพำนักอย่าได้ชักช้า ว่าเชิญสิขาไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวหรอกหนอพ่อฉันไม่อยู่ฉันจะบอกให้รู้เพราะออกไปทำไรฉันอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่กับน้องสาวทำสำรับกับข้าวเอามาเตรียมไว้เธอเป็นแขกของคุณพ่อใช่ไหมนอนี่ว่าเร็วเร็วเข้าสีอย่ามัวรำไรว่าเร็วเร็วเข้าสีอย่ามัวรีรออย่ามามัวยืนออที่กระได
ว่าเร็วเร็วเข้าทีก็อย่ามัวรีรอก็อย่าไปมัวยืนออที่หินนะบันได
อะไร โบราณ
เร็วเร็วเข้าทีก็อย่ามัวรีรอก็อย่าไปมัวยืนออที่นะ กระไดกระไดกระได ก็เห็นกระไดฉันก็นึกกระดากเพราะพวกฉันมามากก็เธอรู้ไหม จะขึ้นขอนกันก็กลัวขั้นหักก็ต้องมายืนหยุดพักขอนะอภัย ต้องขออภัยที่ต้องมาหยุดพักเอะอะอึกอักก็ฉันมันชอบไอ ก็ยิ่งเห็นแม่นางรูปร่างหล่อแม้มันคันในคออย่าบอกใครเลย
ชา ชาชาชา หน่อยแม่
เขาว่าเห็นแม่นางรูปร่างหล่อแม่มันคันในคอนะอย่าบอกใครเมื่อจะขึ้นก็ขึ้นนะอย่ามัวยืนจ้องอย่ามาเมียงอย่ามามองอยู่ นะทำไมเชิญขึ้นบนเรือนอย่าได้เชือนแชร์ทั้งคนหนุ่มคนแก่อย่ามัวทำไก่เธอเป็นแขกแปลกหน้ามาต่างถิ่นปากจะเจอเอาตีนกระได
เอชา ชาชาชาหน่อยแม่
เอ้ยเธอเป็นแขกแปลกหน้ามาต่างถิ่นปากจะเจอหน้าเอาตีน กระไดช้าก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งร้อนรนเชิญขึ้นทีละคนนะจะได้ไหมเพราะกระไดของฉันมันไม่ใช่ไม้แก่นมันงอนงอนแงนแงนจะล้มนอนหงายเดี๋ยวจะล้มนอนหงายลงไปงองิกปากจะแดกน้ำพริกกันไม่ได้
เอชา ชา ชาชาหน่อยแม่
เดี๋ยวจะล้มนอนหงายก็ลงไปงอหงิกปากจะแดกน้ำพริกกันก็ไม่ได้ ผู้หญิงมาเชิญก็ให้เราขึ้นบ้านขืนยืนอยู่นานเขาจะเบื่อนายเราจะต้องขึ้นบ้านของแม่สีนวลแต่ว่าบ้านอีอ้วนเราไม่ขึ้นไป
เรียกอีเลยเหรอ
แฟนแฟนแฟนเก่าดุ
โอ้
เล็กแฟนเก่ายังอยู่ไหม
ตายไปแล้ว
อ่าฉันรอเสียบอยู่
ยกย่องหน่อยยกย่องหน่อย
จะไปแทนที่จะไปแทนพี่
เออ ไม่เอาเอายกย่องเขาหน่อย
นางอ้วนนางอ้วน
คุยไปไม่เป็นเลย เอ้ย ขึ้นบ้านของแม่สีนวลแต่ว่าขึ้นนางอ้วนไม่ได้
เฮ้ยบ้านขึ้นบ้านไม่ใช่ขึ้นนางอ้วน
มันจะเพี้ยนนะเด็ก
ขึ้นบ้าน
สติเนี่ยมี
ขึ้นบ้านต้องตั้งสติก่อนนะก่อนสตาร์ท
ขึ้นบ้าน
ต้องขึ้นบ้านของแม่สีนวลแต่ว่าบ้านนางอ้วนเราไม่ขึ้นไป
เออ
เพราะบ้านสีนวลเขาอยู่ทุ่งนามันเป็นบ้านป่าก็ถึงว่าบ้านไรบ้านรกมันลุงลังมันยังกระรังหนูก็ขึ้นไปดูดูแทบไม่ได้ก็ขึ้นไปโยโย่ขึ้นไปโยงโยสองมือแล้วก็ถงก็สโลงไหม เหนื่อยไป
เหนื่อยอะเนี่ยอายเขาล่ะบอกเขาทำไมล่ะ เราจะไปบอกเขาทำไมล่ะ
เขาบอกเขาอายุอะไรแล้วบอกบอกหกสิบยังเล่นอยู่เหรอวะไอ้เนี่ย
เออ
เออนะ
เอ้ย นี่ไปไหนยังพี่ยังอยู่อยู่เนี่ยเข้ามาถามเราอายุเท่าไหร่แล้วบอกหกสิบยังเล่นอยู่เหรอเขาบอก
แม่ป่าตั้งแปดสิบกว่า
นั่นเลย
ไม่ถามไม่ไม่ถามไปเลย
เออถึงไหนแล้ววะ
โสมาพบหน้าน้องแม่กลิ่นถูกรูปทองว่าต้องตาชายสวยแท้แม่หนูถึงนะแม่คู่สร้างถ้าได้แอบเนียบข้างไม่ขอห่างไกลไม่ขอเมินเหินห่างให้นางว่าเวไม่ยอมเที่ยวยอมเตร่ไปก็ทั้งไหนพี่พูดจริงทำจริงนะไปทุกสิ่งสรรพูดไหนเป็นนั่นถือคำมั่นหมายเพราะฉันเป็นคนซื่อว่าถือสัจจะไม่เละเทะเกะกะวระรานใครเหตุฉะนี้พี่จึงพึงนประสงค์บอกความตามต
ตรงให้มันโล่งใจมันอึดอัดแน่นอกแทบอักเสบมันสอนกามเทพมาปักหฤทัยเพราะว่ากามเทพนะท่านมาแผลงสอนยามกินยามนอนนั้นนึกถึงนางในนั่งนึกนอนนึกให้รู้สึกกลุ่มโรครักร้อนรุ่มว่าโดนสูงไฟแต่ไม่ไม่ได้เห็นตัวก็ขอให้เห็นผ้าให้ตายโหงตายหาฉันจะบานได้นอนละเมอเพราะฝันอยู่ทุกวันทุกวี่พอหลับตาเห็นหน้ารำไป สาธิต
ชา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  นอนละเมอเพ้อฝันอยู่ทุกวันทุกวี่หลับตาเห็นหน้า
โอ้ยแม่
อยู่ร่ำไปขนาดนั้นเชลนี่ดีใจจังพอสดับรับฟังฉันชักดีใจหากินทางฝันเหมือนกันหรือนี่พยายามฝันดีอย่าไปฝันร้ายฝันร้ายมีโอกาสหวาดนะเพราะว่าฝันเห็นอย่างว่ามันจะวุ่นวายนอนละเมอเพ้อฝันอยู่ทุกวันทุกวี่หลับตาเห็นหน้า อยู่ร่ำไปนอนละเมอเพ้อฝันเห็นหน้าฉันบ่อยอยากถามดูสักหน่อยว่าขนาดไหนดำขาวยาวสั้นไหนเล่าพรรณนาบอกเขาข้าวยาวเท่าหน้ามึงได้ไหม ไม่แม่ อย่าถืออย่าเดี๋ยวอย่าถือกันนะคะคิดว่าโบราณทำไมเขาร้องกันมาอย่างนี้มันเกินความจริงนะ
ดำขาวยาว นั่นน่ะดิ
ใช่ไหมคะอยากฟังไหมคะตบมืออีกสักทีได้ไหม ขอบคุณค่ะ
ดำขาวยาวสั้นสุดจะพรรณนาน้ำมันใหญ่ก็หน้านะแกได้ไหมน้ำมันยาวก็หน้าเธอได้ไหมให้หน้าฉันมาโตนะขนาดนี้มันจะไม่เปรียบกับร่างได้ยังไง ตามเข้ามา เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอาจจะเอาเอาคนคนสียังไม่ได้ร้องเลยตุ้มตังมาเนี่ยหนูเข้ามาหนูเข้ามาเอออังอังอังเอ้ย
จำมาทำไมอย่างนี้อ่ะ
ไอ้ตา
นะ
มึงพี่น้องกันนะ
เล่นกันในเรื่อง
เปลี่ยนตัวด้วยเหรอ
ให้แม่มีผัวกันนะเถิดเว้ยน่ะไม่มีผัวเลยไม่ก็สบายอยู่ตัวคนเดียวมันจะเปลี่ยวเปล่าควรหาคู่ครึ่งคราวไว้แก้ผ่อนคลาย มีผัวจะได้เบาบาเปรียบเป็นมีขี้ข้าคอยรับใช้ มีผัวก็จะแม่อีแดงปีหน้าผัวแพงเองจะช้ำใจ เพราะเกณฑ์ทหารกันนกกลุ่มกลุ่มเองจะหาผัวหนุ่ม ที่ไหนคนจีนไม่ไปคนไทยไม่มาเองจะโกงราคาเอาไว้คอยใคร มีผัวนะมาอย่างสาวออกลูกออกเต้าออกก็สบายถ้าไม่มีผัวมายามตัวแกมึงออกลูกจะแย่ มันยังกับควาย
เดชาเดชา
เนื้อเก่าเนื้อเก่า
เก่าไปนะพี่นะ น้อยแม่
ถ้าแม่นมีผัวไม่ยามตัวแก ออกลูกจะแย่มันจะเอาวัวควายไปเชื่อคำพ่อเขาจะล่อให้แกเองไม่เชื่อคำแม่นะเขาจะหลอกไว้ใช้อีกหน่อยหัวงอกกลายเป็นดอกคงราคาจะลงวันละภัยสองภัยเปรียบเหมือนปลาย่างเอาไว้ค้างปีค้าขายไม่มีซึ่งว่ากำไร อีกหน่อยหูตาหนูจะฟ้าฟางอันนี้จาอันนี้จังไอ้จะนั่งช้ำใจเห็นดำมีโตจะนึกว่าดำมีโตเห็นลูกแตงโมจะนึกว่าลูกแตงไทยเห็นดำกระบวยจะนึกว่ากล้วยตานีจะนั่งปอกยัดปากเพลินใจ เนื้อเก่าแล้วเนี่ย
ถ้าว่าไม่มีผัวกันเสียเถิดเว้ยถ้าไม่มีผัวเลยไม่สบายลูกเรื่องผัวฉันก็อยากจะมีเขายังหาคนดี ไม่ได้มีแต่สูบฝิ่นกินยาบ้าบางก็เล่นกัญชาบางก็เล่นไพ่
ฉันไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เอ๊ะ
ฉันไม่เล่นเอาไว้ยมุกไม่มี ไว้ยมุกไม่มีกัน
แล้วแล้วอะไร
เดี๋ยวเรื่องฉันนะ เรื่อง
เอาก็เท่าจะหรือว่าแก่จะราหูจะตาฝ้าฟางลงไปเห็นดำมีตอกจะนึกว่าดำมีโตเห็นลูกแตงโมจะนึกว่าลูกแตงไทยเห็นดำกระบวยจะนึกว่ากล้วยตานีนั่งปอกยัดปาก เพลินใจเออบ้านเจ้าต่อเขาคงจะเคยตัวเขาหาลูกหาผัว
เอาแล้วไง
กันไม่ได้ในอีตอนเขาอยากมีสามีเขาใช้กล้วยนะตานี หรือยังไงในอีตอนจะเกิดนะเจ้าต่อท่านเขาใจกล้วยทำพัน หรือยังไงในอีตอนจะเกิดนะเจ้าต่อท่านเขาใจกล้วยทำพัน กี่ใบน่ากลัวคงถูกเข้าไปต้องลูกครึ่งถึงได้เกิดตัวมึงใหญ่เหมือนควาย
หยุดหยุดนะทั้งสองท่าน หยุดหยุดนะทั้งสองท่านเดี๋ยวเรื่องที่ว่ากันนี่มันจะบานปลาย
การเลย
อาจารย์
แม่สีนวลว่าเขาจังมันเสียชื่อลูกลุงหวังน่าจะบอกให้
ได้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 
แม่สีนวลว่าเขาจังจะเสียชื่อลูกลุงหวังน่าจะบอกให้ ไอเรื่องกำเนิดเกิดนะเป็นคนนี่มันช่างสับสนนะท่านทั้งหลายฉันอยากจะบอกท่านทีนี้ฉันอยากจะบอกท่านทีนี้นี่แหละลูกกล้วยตานีทั้งห้านาย
นึกว่าจะดีนะคน โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะดี
มาถึง